ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ ตั้งไฟกลางเทน้ำมันลงในกระทะ นำเต้าหู้ลงไปทอด จนได้สีเหลืองทอง พักให้เย็น แล้วนำมาหั่นเป็นเส้นยาว ตอกไข่ลงในอ่างผสม ตีให้เข้ากัน ตั้งไฟกลางใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยไข่ที่ตีไว้ ทอดจนสุก พักให้เย็นแล้วนำมาหั่น ขั้นตอนต่อไป นำกุ้ยช่ายที่หั่นไว้ไปผัดกับน้ำปลาให้หอม ตักใส่ถ้วย ส่วนถั่วงอกผัดเช่นเดียวกันกับกุ้ยช่าย ขั้นตอนการทำซอสผัดไทย ตั้งหม้อใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เคี่ยวให้ละลาย ตามด้วยน้ำปลา เกลือ ใส่น้ำมะขามเปียก และน้ำสะอาด คนให้เข้ากัน เคี่ยวไฟกลาง จนตัวซอสข้นได้ที่ พักให้เย็น ขั้นตอนการทำสารสกัดพริกตุ้ม สกัดพริกตุ้มสีเขียว และสีแดงอย่างละ1 ต่อ 1 นำมาปั่นกับน้ำสะอาด โดยที่ไม่ต้องเด็ดขั้วออก ปั่นให้ละเอียด นำมากรองเอาน้ำ ตั้งหม้อด้วยไฟกลาง ใส่พริกที่ปั่นไว้ลงไป เคี่ยวให้แห้ง จากนั้นนำไปอบที่ 50 องศา เป็นเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที ระหว่างอบให้เกลี่ยพริกทุกๆ 10 นาที จนครบเวลา ก็จะได้สารสกัดพริกตุ้ม ขั้นตอนการทำซอสผัดไทยรสเผ็ด นำตัวซอสผัดไทยรสดั้งเดิม 350 กรัม มาผสมกับสารสกัดพริกตุ้มที่ 1% นำมาเคี่ยวให้สารสกัดพริกตุ้มเข้ากันกับตัวซอสดี ขั้นตอนการผัดเส้น แช่เส้นแกงในน้ำให้นิ่ม พอนิ่มแล้ว นำมากรองเอาน้ำออก พักให้สะเด็ดน้ำ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน และเส้นแกงลงไปผัด ทยอยเติมน้ำสะอาด ตามด้วยน้ำซอสผัดไทย ผัดจนเข้ากันดี ขั้นตอนการทำแป้ง นำกุ้ยช่ายที่หั่นไว้ ปั่นกับน้ำสะอาด จากนั้นนำมากรองด้วยผ้าขาวบางและกระชอน ตอกไข่ลงในอ่างผสม ใส่น้ำตาลทราย เกลือ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งเค้ก ตีให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำกุ้ยช่ายปั่นเข้มข้น และนม คนจนส่วนผสมเข้ากันดี นำมากรองเพื่อให้ได้แป้งเนื้อเนียนละเอียด และพักใส่ตู้เย็น ขั้นตอนต่อไป ตั้งกระทะไฟอ่อน ทาน้ำมันบางๆที่กระทะ เทแป้งลงบนกระทะให้ทั่ว พอแป้งเริ่มสุกร่อนได้ที่แล้ว นำพักใส่ตะแกรง ขั้นตอนการทำคาเวียร์มะนาว นำน้ำมันแช่น้ำแข็งให้เย็น ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดและผงวุ้นลงไป ต้มจนผงวุ้นละลายเข้ากันดี ตามด้วยน้ำมะนาว สีผสมอาหาร คนให้เข้ากัน นำตัววุ้นที่พักไว้ให้พออุ่น แล้วกรอกใส่ขวดบีบ นำมาหยดในน้ำมันที่แช่เย็น หยดจนได้ปริมาณที่ต้องการ แล้วนำมากรองเอาน้ำมันออก จากนั้นนำไปล้างให้สะอาด ขั้นตอนการห่อ วางแป้งลงบนเขียง ตามด้วย เต้าหู้ ไข่ทอด กุ้งย่าง เส้นแกลง กุ้ยช่ายผัด ถั่วงอกผัด หัวไชโป๊ ถั่วคั่วป่น และกุ้งแห้ง ม้วนให้แน่น ตัดหัวตัดท้ายออก ตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นบรรจุลงในกล่อง 6 ชิ้น ปิดฝา ติดสติกเกอร์ พร้อมสำหรับการจำหน่าย